สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 มกราคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ศึกแรก คาราบาวคัพอังกฤษลิเวอร์พูลชนะฟูแล่ม2-1 ศึกต่อมาสเปนซุปเปอร์คัพเรอัลมาดริดเสมอแอตมาดริด3-3 โคปาอิตาเลียคัพลาซิโอชนะ AS โรม่า1-0 เอซีมิลานแพ้อตาลันดา1-2 สำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ศึกแรกของวันนี้ครับลีกสเปนซุปเปอร์คัพบาร์เซโลนาพบกับโอซาซูนา ศึกต่อมาเป็นของลีกโคปาอิตาเลียคัพยูเวนตุสพบกับโฟนซิโนเน่ ศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกตุรกีซุปเปอร์ลีก คู่แรกครับชิวาสบอพบกับกาลาตาซาราย และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับทรับซอนศพอพบกับซัมซันศพอ ส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ